ไป
สวัสดีครับคุณยาย อันนี้ ตะกี้เกิดอุบัติเหตุทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ
ใช่ มันหยุดอัดเองอัตโนมัติเลยฮะ
อ่ะกดโป้ง โป้งเลย กลัวอะไรเล่าเราหลบก่อนคุณยายจะเข้ามา คุณยายไม่มีทางรู้หรอกแน่ไหม
ไม่กลัวคุณยายไม่กลัวคุณยาย
ออกเลยแม่ไม่กลัว
กันหนึ่งว่าคุณยายจะเฮเมา ป้าออกวันนี้ครับคุณยายสบายดีไหมคะ
เฮ้ เฮ้ย
มาเก็บ มันได้เลยมาเก็บเพิ่งโยนป้ามือ
เกือบแอบไม่ทันเลยนะเนี่ย วางกับดักแล้วคุณยายอะ
วางก็โดนตัวเอง
เช่ง
ถึงโป๊ะถึงโป๊ะถึงโป๊ะโป๊ะ
สวัสดีครับคุณยาย ร้อนเหยียบกับดักให้คุณยาย
ไอ้คุณยายหน้าแก่
ให้คุณยายติด เฮ้ยเอาเรียบร้อยไม่ทันเลย เฮ้ เฮ้ คุณยายระวัง จะกันบาดหน้านะครับคุณยาย
เจอกันน่ะ
คุณยายเหยียบอยู่
บ้านลงไหม
อ้าวคุณยายไม่เห็นนะเนี่ยนี่ฮะคุณยายเหยียบอยู่เจ๊
งงไงตอนแรกก็นึกว่าป้าเตะเข้ามาใน นี่
นึกว่าตายแล้วตะกี้อ้าวคุณยายเหยียบได้ไงกับดักสองอัน อ้าว
เอาฟรีก็มือเป็นไงฟรีมือ
คุณยายระวังแต่ใจกันนะอุตส่าห์ตั้งได้ละ
ไม่บ้ามาสั่นด้วย
ก็ขยับออกมามันก็สั่น
โอ้ มันยังไม่เยอะขยับอีกแล้วถ้าเกิดออกแล้วเราจะเตะไปไหม
ไม่เตะนี่ไง อ้าวจบอีกละ
ไม่ได้จบ ก่อนหน้านี้มา
อ้าวหนีคุณยายก่อนยังไม่ได้โยนเลย
ย้ายไปใส่อะไรมาเซล
ยังไม่ได้โยนเลยนะ
หนูเซ็งอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกก็บ้าแล้วหนูคนเดียว
ป้า โดนรถชนไป
เอานี่แหละที่ช้างอยากได้
ไม่อยากได้แล้วตอนนี้มันน่ากลัว ก็โดด เร็ว
bye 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 สิ bye bye คุณยายก่อน bye bye
ไม่ กระโดดเร็วกระโดด
นี่แหละ
กระโดด
เก่งกระโดดบ้า
อย่าวิ่งดูไว้ก่อน
จบแล้วไง ไปเปิดดูที่ว่ามันมีเสียงแค่ไหนตะกี้
อุ้ยป้ามือลั่น
ไม่ต้องลั่นเนี่ย ลั่นก็ปิดได้
โอ้ยไม่ต้อง
อ้าวมันยังอ่านอยู่เลย
อาจู นี่แหละเล่นให้มันคุ้มๆ ให้มันคุ้ม
นึกว่า ช้างหยุดบันทึกไปละ
เดี๋ยวมาทุกเลย
รอบนี้เราจะต้องหนีให้ได้
เอาไม่ต้องหนีละหาของไม่ได้เฮ้
หาได้ เราต้องสู้
โอ๊ย
โอ้ยอย่างนี้ก็ตายตัง ไว้แน่นอน
แต่ยังแค่นี้
อย่างนี้ก็ตายแน่นอนคุณยายงง
เอา ใครมาเจอเนี่ย
See you
มาทำอย่างนี้สองรอบดูหรือว่าคนมนุษย์ หันกันมาหันกันมา ไม่หันเด็
ไม่ต้องก่อน กลัว กลัวคุณยายกลัวคุณยาย
เกิดอะไร ปะ
เอาอะไรเอาอะไร
ทำให้ดี
ไปเก็บขวดก่อน
ไม่เก็บขวดโยแล้วจ้า โย
เออ แอบใต้เตียงแอบใต้เตียง
แล้วคนแก้ว แก้วบอกแล้วไงว่าถ้าเกิดมาเก็บโยน
<laughs>
มาเดี๋ยวใครจะขอมาเองบ้างนะ
เอาเลยอ่ะ
อย่า
เอาไปเลย
เราให้คนใหญ่ออกไปก่อนแล้วป้าไปปิดประตูให้แล้วให้ช้างไปเขาเอง
อ่ะ มาเลยครับคุณยาย
ป้าหยุดไปหน้าโต๊ะนะตอนปิดประตูเสร็จอะ พอปิดประตูเสร็จป้าโอ้ยเหยียดหัวคุณยายหัวคุณยายนี่
แอบก่อนแอบก่อนแอบหลังประตูก่อน อ่ะไปบังคับเอง
อย่าพึ่ง ป้าไปยืนหน้าโต๊ะหน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันจะทำอะไรวะ ไม่ต้องเก็บไม่ต้อง
อ่ะ
หน้าโต๊ะ ป้าชนเลยป้าชนโต๊ะแล้วก็ ชนโต๊ะดิชนโต๊ะชนโต๊ะไป ยังมือ ตอนออกปุ๊บป้าให้ยังมาขับนะ ตอนออกปุ๊บป้าให้ยังมาขับเลย
ออกอะไร